สวัสดีครับแฟนๆดิจิมอนทุกคนครับวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆเล่นการ์ดดิจิมอนครับหลายคนครับดูหนังโรงกันไปแล้วครับกับ Digimon Adventure 02 The Beginning นะครับก็คงได้การ์ดดิจิมอนครับที่มีชื่อว่า Imperialdramon Dragon Mode ใช่ไหมล่ะ ผมก็อยากจะมาสอนเพื่อนๆครับว่ามันเล่นยังไงซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาเล่นครับเพื่อนๆจะรู้จักกับดิจิมอนอีกมาหลายร้อยพันตัวมากๆนะครับที่สำคัญถ้าเกิดเพื่อนๆได้เล่นแล้วเพื่อนๆจะระลึกถึงวัยเด็กเลยนะครับเพราะมันจะมี mechanic เช่น มีวาร์ปเปลี่ยนร่าง Armor ใส่เกราะ โจเกสเปลี่ยนร่าง Matrix Evolution Hyper Spirit Burst Evo Digicross หรือรวมไปถึง Altamer ครับ ไปต่อยหน้าของอีกฝั่งเลยนะครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆได้เล่นเนี่ย เพื่อนๆจะ อินไปกับมันได้ พูดตรงๆ และนี่ครับคือสิ่งที่ผมได้สัมผัสกับการ์ดดิจิมอน นอกจากนี้ครับสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือว่าการ์ดดิจิมอนเนี่ยมีความหลากหลายมากๆครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนร่างเป็นตัวไหนก็ได้ตามที่เพื่อนๆอยากให้เป็นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆคิดว่าเห็นว่าวีมอนเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็น Imperialdramon Fighter Mode ใช่ป่ะจริงๆแล้วมันไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแบบไหนก็ได้ เพื่อนๆสามารถไปอีกสายหนึ่งก็ได้ หรือจะเป็นอีกสายที่แตกต่างกันออกไปนะครับเช่นถ้าเกิดวีมอนเนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างเป็น Ulforce Veedramon ได้ หรือจะเป็นสาย Imperialdramon Virus ก็ได้ หรือจะเป็นสายของ Examon ก็ได้ หรือจะเป็นสาย Magnamon ก็ได้ หรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่แปลกกว่านั้นก็คือเป็น Hexeblaumon ก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ครับที่สีของมันต้องการก็พอนะครับ และนี่ครับคือความหลากหลายของมันนะครับ ที่ผมอยากจะนำเสนอ ถ้าเกิดอยากจะลองเล่นดูผมแนะนำครับสำหรับ2 deck นี้นะครับสำหรับมือใหม่เลยก็คือชุดของ War Greymon แล้วก็ชุดของ Metal Garurumon 2ชุดนี้ครับที่มันเป็นการ์ดที่แบบเป็นชุด starter ที่ทรงพลังมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะ advance ไปกว่านี้อีกขั้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆสามารถไปลองเล่นชุดของเบลเซมอนนะครับหรือจะเป็นชุดของเทอร์มอนและล็อบมอนชุดนี้น่ารักมากและโคตรเก่งเลยนะครับแล้วสิ่งที่จำเป็นในการเล่นการ์ดดิจิมอนต้องมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ สิ่งที่ต้องมีครับในการเล่นการ์ดดิจิมอนครับมีอยู่ทั้งหมด 2 อย่างอย่างแรกครับการ์ดครับการ์ดเนี่ยจะประกอบไปด้วย 2 กองนะครับกองแรกก็คือไข่ครับหรือว่าดิจิทามะจะเป็นการ์ดดิจิมอนเลเวล2ซึ่งจะใส่ได้สูงสุด0ถึง5ใบนะครับ ส่วนอีกกองหนึ่งเนี่ยก็คือ deck ของเราครับจะเป็นการ์ดดิจิมอนครับทั้งหมด 50 ใบส่วนประกอบของ deck ครับจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ประเภทครับประเภทแรกครับ ดิจิมอนครับ Tamer แล้วก็ option ครับและการ์ดนะครับ1รหัสครับจะใส่ได้สูงสุด 4 ใบนะครับอย่างต่อไปครับนั่นก็คือนี่ฮะ Memory Gate นะครับซึ่ง Memory Gate เนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดว่า turn นี้เป็น turn ของใครครับหาก Memory ครับไปฝั่งซ้ายครับคือ turn ของเราหาก Memory ครับไปฝั่งขวาคือ turn ฝั่งตรงข้ามนะครับจากนั้นเรามาดูตำแหน่งการวางการ์ดกันครับดิจิทามะครับเราจะวางไว้ตรงมุมซ้ายล่างนะครับวางในสภาพคว่ำนะครับไว้ตรงนี้ ส่วน deck ของเรานะครับ ก็จะวางไว้ตรงมุมขวาบนนะครับไว้ตรงนี้ตรงโซนของมุมขวาล่างตรงนี้นะครับจะเป็นโซนทิ้งการ์ดนะครับหรือว่าสุสานหรือว่าหลุมก่อนเริ่มเกมครับเราจะเริ่ม memory ที่0ซึ่งผมจะเอาตัววาง memory เนี่ยก็คือลูกเต๋านะครับจะใช้ตัวอะไรก็ได้จากนั้นครับสับดิจิทามะครับ แล้วก็ deck ของเราด้วยนะครับ จากนั้นครับเรามาหาผู้ที่จะเริ่มเล่นก่อน จะทอยเต๋าก็ได้ หรือจะเป่ายิงฉุบก็ได้สำหรับการ์ดเกมนี้ครับใครที่ชนะจะได้เริ่มเล่นก่อนเสมอ ไม่มีสิทธิ์เลือกเหมือนบางการ์ดเกมนะครับ สมมติว่าผมได้เริ่มเล่นก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทั้งสองฝั่งครับจั่วการ์ดขึ้นมาคนละ5ใบครับ จาก deck ขึ้นมือผมจะจั่วนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วเราก็ดูการ์ดบนมือครับ โอเคครับ เมื่อเราดูปุ๊บนะครับ ถ้าเราไม่พอใจกับการ์ด5ใบนี้สามารถเปลี่ยนมือได้ครับ ได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดผมไม่พอใจ ผมก็จะเอาการ์ดทั้งหมด5ใบนี้กลับเข้าไปที่ deck ครับ แล้วก็สับ เมื่อสับเสร็จแล้วครับ เราก็จั่วการ์ดขึ้นมา5ใบครับ 1 2 3 4 5 นะครับ จากนั้นครับ เอาการ์ด5ใบบนครับ ของ deck เนี่ยไปวางที่ Security ครับ ทางด้านซ้ายบนตรงนี้ครับ ในสภาพคว่ำทีละ1ใบครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ให้วางอย่างนี้นะครับ นี่คือการวาง Security ที่ถูกต้องนะครับ หากเพื่อนๆทำแบบนี้จะไม่ถูกต้องครับ อย่างเช่นทำอย่างนี้ครับ จับอย่างนี้ครับทีละ5ใบแล้วมาวางอย่างเงี้ย อย่างนี้คือไม่ได้ครับ เพราะว่าเนื่องจากกฎครับระบุว่าการ์ดใบบนสุดของ deck ที่วาง Security เนี่ยจะต้องอยู่ใบล่างสุดของ Security ครับ นั่นคืออย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยให้วางทีละใบนะครับ ถามว่าทำไมครับ คือไม่ทราบเหมือนกันครับว่าทำไม เพราะกฎของการ์ดเกมมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วการ์ดใน Security เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงครับ ซึ่งจะส่งผลถึงการแพ้ชนะของเกมนี้ครับ เกมนี้ตัดสินแพ้ชนะมี 2 วิธีนะครับ 1. เมื่อผู้เล่นครับถูกโจมตีโดยตรงครับ หลังจากที่เสียการ์ดใน Security ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วตีเข้ามาที่ผู้เล่นโดยตรง จะถือว่าแพ้ครับ 2 ครับ เมื่อเข้าสู่ draw phase ครับ หรือเข้า turn จั่วเนี่ยของผู้เล่นนะครับ ถ้าเราไม่มีการให้จั่วใน draw phase ถือว่าแพ้ทันทีครับ เอาละครับ ต่อจากนี้ครับ เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดการ์ดบนมือทั้งหมดนะครับ ให้เพื่อนๆดู การ์ดเกมนี้ครับ มีอยู่ทั้งหมด 4 phase นะครับ Active Phase Draw Phase Training Phase และ Main Phase ครับ ตามลำดับ ตอนเข้า turn เราครับ จะเข้าสู่ Active Phase ครับ ซึ่งจะเป็น phase ที่จะทำให้การ์ดดิจิมอนและ Tamer ครับ นอนอยู่เนี่ยกลับมาตั้ง สมมุติว่าบนสนามของผมเนี่ยมีอากูมอนนะครับ แล้วก็ไทจิอยู่นะครับ สมมติว่า2ใบนี้มันนอนอยู่ พอเข้า turn ผมเนี่ย Active Phase 2ใบนี้ครับจะถูกจับเอามาตั้งตรงนะครับ ทั้งอากูมอนแล้วก็ไทจินั่นเอง หลังจากที่ผ่าน Active Phase แล้วจะเข้าสู่ Draw Phase ครับ ก็คือการจั่วการ์ด1ใบขึ้นมือครับ แต่หากเราเป็นคนเริ่มเล่นก่อนจะไม่ได้จั่วครับ แต่ถ้าเราเข้าสู่ Draw Phase แล้วไม่มีการให้จั่ว อย่างที่ผมพูดตะกี้ครับว่าถ้าไม่มีให้จั่วถือว่าแพ้ครับ จาก Draw Phase แล้วเนี่ยจะเข้าสู่ Training Phase ครับ Training Phase ก็คือตรงนี้ครับ จะเข้าสู่โซนของดิจิทามะหรือว่าไข่นะครับ จะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 2 ตัวเลือก ตัวเลือกที่ 1 ครับ ฟักไข่หรือดิจิทามะออกมาครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ 2. ส่งดิจิมอนครับจากโซนไข่ตรงนี้ครับเข้าสู่ Battle Area หรือว่าตรงบนสนามนั่นเองครับ ซึ่งการส่งดิจิมอนออกไปนั้นจะต้องเป็นดิจิมอนเลเวล3ขึ้นไป สิ่งสำคัญโซนไข่เนี่ยจะไม่รับเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามหรือจะเป็นฝั่งเรานะครับ สมมุตินะครับว่าในโซนไข่ของเราเนี่ยเป็นอากูมอนอยู่นะครับ แล้วใน turn ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาใช้เอฟเฟกต์ทำลายดิจิมอนพลัง 2,000 ลงไป ซึ่งอากูมอนของเราเนี่ยพลัง 1,000 นะครับ อากูมอนครับที่อยู่ในโซนไข่ของเราเนี่ยจะไม่รับเอฟเฟกต์นั้น หรือจะเป็นกราฟเกรมอนใบนี้ก็ได้ครับ สมมติว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนร่างครับอากูมอนเนี่ยเป็นเกรมอน ความสามารถของเกรมอนเนี่ยมันบอกไว้ว่า ถ้าเกิดมันเปลี่ยนร่างปุ๊บเนี่ยบนสนามของเราเนี่ยไม่มีไทจิ สามารถลงไทจิจากบนมือได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่า cost นะครับ ซึ่งเราเนี่ยเปลี่ยนร่างในโซนไข่ครับทำให้เอฟเฟกต์ของเกรมอนเนี่ยไม่ทำงานทำให้เราไม่สามารถลงไทจิจากบนมือได้ แม้ว่าเราจะมีก็ตามครับ ดังนั้นเนี่ยตอนเราเริ่มเกมเนี่ยจะทำได้แค่ ฟักไข่ครับถัดจาก training phase แล้วครับจะเข้าสู่ phase สุดท้ายครับหรือเรียกกันว่า main phase สิ่งที่เราทำได้ใน main phase ครับมีอยู่ทั้งหมด 5 อย่างนะครับ 1. ลงการ์ดดิจิมอนครับ 2. โวเปลี่ยนร่าง 3. ลง Tamer ครับ และ 4 ครับ ใช้การ์ด option ครับ 5 ครับ สั่งโจมตีครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่การลงการ์ดดิจิมอนครับ อย่างอากูมอนใบนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตได้ครับที่มุมซ้ายบนครับ มันคือค่า cost ครับ และระบุเลขไว้ที่ 3 นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราลงอากูมอนใบนี้จากบนมือครับ ลงที่สนามนะครับ จะจ่ายค่า cost 3ครับทำให้ memory เนี่ยเริ่มต้นจาก0นะครับ เด้งไปที่ 3 ฝั่งขวาครับ 1 2 3 นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเปลี่ยนเป็นลงเกรมอนนะครับ ที่มีค่า cost 5 ก็จ่ายไปเลยครับ 5 เด้งไป 1 2 3 4 5 นะครับ ไปทางด้านขวา จากนั้นเนี่ยก็จะบังคับจบ turn เราทันทีครับ ไม่ว่าจะเด้งไปเลข 1 เลข 2 เลข 3 ก็ตามนะครับ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นเกี่ยวกับ Memory Gate หาก Memory เนี่ยไปฝั่งซ้ายคือ turn ของเราครับ หาก Memory ไปฝั่งขวา คือ turn ของฝั่งตรงข้าม ดังนั้นการ์ดเกมนี้คือการบริหาร Memory ครับ ยิ่งให้ฝั่งนู้นเยอะ เขาก็จะเล่นเยอะ ถ้าให้ Memory เขาน้อย เขาก็จะเล่นได้น้อยมาก แต่ถ้าเราไม่อยากให้เยอะก็สามารถบอกผ่าน turn ได้ครับ การผ่าน turn ครับ โดยที่ Memory ของเราครับยังเล่นได้อยู่ครับ ไม่ว่าจะอยู่0หรืออยู่1นะครับ แค่บอกว่าผ่าน turn Memory ครับจะถูกเลื่อนครับมาที่ 3 อัตโนมัติครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของฝั่งตรงข้ามที่จะเริ่มเล่นที่3 Memory ต่อไปครับคือการโวเปลี่ยนร่าง ดูที่การ์ดดิจิมอนนะครับอากูมอนเหมือนเดิมนะครับ ตรงด้านซ้ายครับของการ์ดเนี่ยที่เป็นวงกลมนะครับ ตรงนี้ครับจะระบุเงื่อนไขครับในการเปลี่ยนร่างของการ์ดใบนี้ ต้องการสีอะไรเลเวลเท่าไหร่ จะจ่ายค่า cost ในการเปลี่ยนร่างเท่าไหร่นะครับ อย่างอากูมอนเนี่ยระบุว่าโวเปลี่ยนร่างผ่านดิจิมอนสีแดงที่เป็นเลเวล2จ่ายค่า cost 0อ้าวแล้วเราจะดูเลเวลและสีดิจิมอนยังไง เพื่อนๆครับมาดูตรงที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับจะระบุถึงเลเวลของการ์ดแถบสีทั้งหมดนี้นะครับก็คือสีของดิจิมอนครับ อย่างการ์ดบางใบครับ อย่างอากุมอนใบนี้ครับจะมีถึง2สีครับ ถือว่าเป็น2สีครับ ทั้งสีดำแล้วก็สีแดงนะครับ จากนั้นครับเรามาดูกันที่โซนไข่ครับ โซนไข่เนี่ยก็คือโคโรมอนนะครับ เป็นสีแดงเลเวล2เราเนี่ยจะสามารถโวเปลี่ยนร่างโคโรมอนครับเป็นอากุมอนได้ครับ ดูอย่างนี้นะฮะนี่คือบนมือนะครับ เราเอาอากุมอนใบนี้ครับจากบนมือเนี่ยมาโวเปลี่ยนร่างครับ โดยเราจะจ่ายค่า cost 0ครับในการเปลี่ยนร่างครับ จากที่อากุมอนระบุเอาไว้ เพียงเท่านี้เองครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมนะครับว่าเมื่อโวเปลี่ยนร่างมาแล้ว จะได้จั่วการ์ด1ใบครับขึ้นมือ ซึ่งมือใหม่เนี่ยมักจะพลาดจำเอาไว้นะครับ เมื่อโวแล้วเนี่ยจะต้องจั่วการ์ด1ใบ ถ้าเราเป็นคนเริ่มเล่นก่อนครับในช่วงแรกนะครับ เราก็โวเปลี่ยนร่างครับจากเลเวล2เนี่ยไปเลเวล3ในโซนไข่ครับ memory ของเราเนี่ยก็ยังอยู่ที่0ครับเอาอากุมอนครับโวไปที่โคโรมอนครับจ่าย0เมื่อโวจั่ว1นะครับ เมื่อมันอยู่0เนี่ยเรายังสามารถเล่นต่อได้ครับ เพราะว่า memory เนี่ยยังไม่ข้าม บนมือของเราครับยังมีนี่อยู่ครับ ยังมีเกรมอนอยู่นะครับ เห็นไหมครับว่า มันระบุไว้ว่าถ้าโวผ่านดิจิมอนเลเวล3สีแดง ค่าโวจ่าย2 cost นะครับ แล้วก็โวครับอากุมอนเปลี่ยนร่างเป็น เกรมอนครับ จ่ายค่าโว2ครับ เลื่อน memory ครับจาก0ไป2ครับ1 2โอเค จากนั้นอย่าลืมนะครับ เมื่อโวเปลี่ยนร่างปุ๊บจั่วการ์ด1ใบครับ เมื่อ memory ครับไปฝั่งขวา เราก็จะจบ turn ตัวเองอัตโนมัติครับ แล้วก็จะเข้า turn ฝั่งตรงข้าม ผมจะมายกตัวอย่างการโวเปลี่ยนร่างอีกครั้งนะครับ ผมสมมุติว่า memory ของเราเนี่ยเริ่มที่6นะครับ เราจะให้โคโรมอนครับเปลี่ยนร่างเป็นอากูมอนนะครับ ผ่านดิจิมอนเลเวล2ในโซนไข่ครับเลเวล2สีแดง จ่ายค่าโว0ครับ ปึ๊บ memory ครับยังอยู่ที่6นะครับ เพราะว่าโว0เมื่อเราโวจั่วการ์ด1ใบครับ จากนั้นครับอากูมอนครับเปลี่ยนร่างเป็นเกรมอนครับ ผ่านดิจิมอนเลเวล3สีแดง จ่ายค่าโว2ครับ memory เนี่ย จาก6ครับ จะไปที่4ครับ1 2และอย่าลืมครับว่าเมื่อโวมาจั่วการ์ด1ใบครับ ใน turn เรายังเล่นได้อยู่ครับ ยังอยู่ที่4นะครับ ให้เกรมอนครับ เปลี่ยนร่างเป็นเมทัลเกรมอนครับ ผ่านดิจิมอนเลเวล4สีแดงนะครับ ใบนี้มีเงื่อนไขว่าโวผ่านสีดำหรือสีแดงที่เป็นเลเวล4สีไหนก็ได้ แต่เกรมอนของเราเนี่ยเป็นสีแดง เราก็ไปทางสีแดงครับ เราก็จะจ่ายค่าโว4 memory ครับจาก4เนี่ยก็จะไปที่0นะครับ1 2 3 4 อยู่ที่0ครับ ทุกครั้งที่โว จั่วการ์ด1ใบขึ้นมือครับ memory ยังอยู่ที่0ครับ ยังไม่จบ turn เรายังเล่นได้อีกเมทัลเกรมอนครับ เปลี่ยนร่างเป็นแบ็กวอลเกรมอนครับ ซึ่งมาระบุในการเปลี่ยนร่างว่าถ้าโวผ่านสีดำหรือสีแดงจากเลเวล5จ่าย4นะครับซึ่งเมทัลเกเรมอนของเราเนี่ยเป็นทั้ง2สีจะเป็นสีไหนก็ได้ก็เข้าเงื่อนไขหมดเลยแล้วก็ทำการจ่ายครับ4 memory จาก0ครับก็จะไป4ครับของฝั่งตรงข้าม1 2 3 4นะครับทุกครั้งที่โวเปลี่ยนร่างยังไงฮะจั่วการ์ด1ใบครับ memory ไปที่4ฝั่งขวาถือว่าจบ turn เราครับและก็เข้า turn ฝั่งตรงข้ามนี่คือการโวเปลี่ยนร่างนั่นเองครับอย่าลืมนะครับทุกครั้งโวสำเร็จจั่วการ์ด1ใบนะครับ main phase สิ่งที่3ที่ทำได้ครับก็คือนี่ฮะ การลงการ์ด Tamer นะครับการ์ด Tamer เนี่ยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยครับสามารถลงได้ทุกเมื่อโดยการจ่ายค่า cost เหมือนการลงดิจิมอนเดะเลยครับจากมือลงบนสนามตามเลขที่ระบุเอาไว้ซึ่งการ์ด Tamer เนี่ยจะเป็นส่วนช่วยครับให้ดิจิมอนของเราเนี่ยเก่งขึ้นหรือทำให้เราเนี่ยเล่นได้สะดวกมากขึ้นหรือรวมไปถึงการทำ combo ต่างๆนะครับเมื่อเราทำการจะลงก็จ่ายค่า cost ตามนั้นครับผมลงไทจิครับไทจิสีดำจ่ายค่า cost 3สมมุติเริ่มจาก0นะครับก็เป็น1 2 3แล้วก็ผ่านครับ4ครับ การ์ด option ครับ การ์ด option เนี่ยจะมีเงื่อนไขในการลงหากการ์ดของเราเนี่ยเป็นสีแดงครับบนสนามของเราครับจะต้องมีสีแดงอยู่ในนั้นครับซึ่งมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ที่นะครับก็คือ1โซนไข่2ต้องมีการ์ดดิจิมอนสีนั้น3ต้องมี Tamer สีนั้นอยู่บนสนามนะครับถึงจะเข้าเงื่อนไขครับในการใช้การ์ด option ได้ยกตัวอย่างเช่น ในไข่ของเราเนี่ยมีดิจิทามะเลเวล2อย่างโคโรมอนซึ่งเป็นการ์ดสีแดงนะครับ เราก็สามารถใช้การ์ด option ใบนี้ได้นะครับหากเราใช้การ์ด option บางใบนะครับ ที่เป็น2สีนะครับผมจะใช้การ์ด option ที่มีชื่อว่า Hades Force ใบนี้ครับซึ่งเป็นสีดำและสีแดงบนสนามของผมครับมีวอลเกรมอนสีแดงแล้วก็มี Tamer ไทจิสีดำอยู่นะครับก็จะสามารถใช้การ์ด option ใบนี้ได้ครับอย่างสุดท้ายครับใน main phase ก็คือการสั่งโจมตี สิ่งที่ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าสมมุติถ้าเกิดเรามี memory อยู่ที่3นะครับแล้วเราลงอากูมอนเนี่ยที่มีค่า cost 3เนี่ยลงบนสนามปุ๊บจ่ายไป3ครับ1 2 3 memory เขาเนี่ยจะอยู่ที่0นะครับแล้วเราจะเอาอากูมอนเนี่ยสั่งโจมตี ทำไม่ได้ครับเพราะว่าการ์ดดิจิมอนครับที่เพิ่งลงมาเนี่ยจะไม่สามารถสั่งโจมตีได้นะครับแต่ถ้าเกิดออกมาจากโซนไข่นะครับจะสามารถโจมตีได้และการ์ดดิจิมอนเนี่ยจะสามารถสั่งโจมตีได้เนี่ยต่อเมื่อการ์ดใบนั้นเนี่ยหัวตั้งเท่านั้นนะครับหรือว่าตั้งตรงอยู่เมื่อเราเอาการ์ดดิจิมอนเนี่ยสั่งโจมตีจะต้องจับดิจิมอนใบนั้นนอนครับ แต่ถ้าดิจิมอนใบนั้นนอนอยู่จะไม่สามารถสั่งโจมตีได้ครับการโจมตีครับมีเพียงแค่2อย่างเท่านั้นครับในการเลือกก็คือโจมตีไปที่ดิจิมอนหรือโจมตีไปที่ Security การโจมตีไปที่ดิจิมอนนั้นฝั่งตรงข้ามครับจะต้องนอนอยู่นะครับก็คือต้องนอนอย่างนี้ถึงจะสามารถโจมตีได้หากฝั่งตรงข้ามหัวตั้งอยู่นะครับจะไม่ถูกเป็นเป้าหมายในการโจมตีได้เมื่อการโจมตีสำเร็จครับจะเกิดการวัดพลังกันโดยพลังของการ์ดดิจิมอนเนี่ยจะอยู่ที่มุมขวาบนครับก็คือตรงนี้นะครับถ้าพลังสูงกว่าฝั่งตรงข้ามก็จะสามารถทำลายดิจิมอนตัวนั้นได้อย่างเช่นผมเอาอากูมอนครับพลังโจมตี 2,000 ครับโจมตีไปที่พาตามอนครับพลัง 1,000 ที่นอนอยู่ และพาเทมอนครับจะถูกทำลายครับไปที่กองทิ้ง แต่ถ้าหากดิจิมอนของเราครับพลังเท่ากันนะครับกับฝั่งตรงข้าม จะทำให้ตายคู่ครับ อย่างอากุมอนครับพลัง 2,000 ครับโจมตีไปที่พิโลมอนครับพลังโจมตี 2,000 เท่ากัน อย่างนี้คือแตกคู่ครับทั้งคู่ก็ลงหลุมไป แต่ในเมื่อเป็นกรณีที่ฝั่งตรงข้ามครับมีพลังมากกว่า แน่นอนครับว่าการตีใส่เขาเนี่ยยังไงยังไงครับเราก็ตายอยู่ฝั่งเดียวครับแล้วก็ลงหลุมไปคนเดียว ต่อไปครับจะเป็นการโจมตีไปที่ Security ครับ เมื่อเราสั่งโจมตีครับไปที่ Security ครับ การโจมตี1ครั้งเนี่ยฝั่งตรงข้ามครับจะต้องเปิดการ์ดใน Security ใบบนสุดนะครับ หากเปิดออกมาปุ๊บ เป็นการ์ดดิจิมอนครับ จะเกิดการวัดพลังกันนะครับ ถ้าเปิดออกมาแล้วเป็นดิจิมอนที่มีพลังน้อยกว่า เราก็จะรอดครับ เปิดออกมาปุ๊บใบนี้เป็นพลอตมอนครับ พลังโจมตี 1,000 อากุมอนใบนี้ก็จะรอด ส่วนใบที่ถูกเปิดครับจาก Security เนี่ยที่เป็นดิจิมอนจะลงหลุมไปครับ หากเราสั่งโจมตีครับไปที่ Security แล้วถูกเปิดออกมาครับมีพลังเท่ากันนะครับ หรือมากกว่าครับ มีพลัง 2,000 ครับ เท่ากันอย่างนี้ก็คือเราตายแน่นอนครับ ส่วนการที่ถูกเปิดจาก Security ก็ลงหลุมเหมือนเดิมครับ ในกรณีที่เราตีไปที่ Security ครับ แล้วถูกเปิดออกมาเป็น Tamer ครับ Tamer ครับจะถูกวางไปที่บนสนามแทนครับ แล้วเราเนี่ยก็จะไม่ตายด้วย เนื่องจากว่าไม่มีการวัดพลัง แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับอากุมอนครับสั่งโจมตีครับไปที่ Security การที่ถูกเปิดออกมาครับเป็น Option ครับ เอฟเฟกด้านล่างนะครับของการ Option เนี่ยหลายใบเนี่ยจะมีเอฟเฟกที่แตกต่างกันออกไปครับ เมื่อมันถูกเปิดปุ๊บ มันจะทำงานทันทีครับ เช่นอากุมอนครับสั่งโจมตีไปที่ Security ออกเป็นใบนี้ก็คือ Death Claw นะครับ มันบอกว่าเมื่อถูกเปิดจาก Security ครับทำลายดิจิมอนเลเวล4ลงไป 1 ตัวครับ นั่นหมายความว่าอากุมอนครับถูกทำลายครับ แล้ว Death Claw ใบนี้ครับจะถูกทิ้งไปที่หลุมครับ หากเราโจมตี Security ไปเรื่อยๆครับจนฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มี Security เหลือแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยการโจมตีครั้งต่อไปถ้าเกิดเราโจมตีไปที่ Security เนี่ยถือว่าเกมนั้นคนที่ตีเข้าผู้เล่นสำเร็จจะเป็นฝ่ายชนะครับ แต่การ์ดเกมนี้ครับมีความสามารถที่เรียกว่า blocker ครับซึ่งจะมีให้กับดิจิมอนครับ blocker เนี่ยคือการบล็อกการโจมตีของดิจิมอนฝั่งตรงข้ามครับเมื่อสั่งโจมตี เมื่อเขาโจมตีเสร็จเราจะสามารถสั่งบล็อกการโจมตีได้ หากเราต้องการจะบล็อกการโจมตีตัว blocker นั้นจะต้องหัวตั้งอยู่เท่านั้นนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะบล็อกการโจมตี blocker ตัวนั้นต้องนอนครับ ยกตัวอย่างเช่นอากุมอนครับสั่งโจมตี ซึ่งตัวนี้เป็น blocker เมื่อเรา ride effect เสร็จปุ๊บฝั่งตรงข้ามครับมีสิทธิ์เลือกที่จะบล็อกการโจมตีหรือไม่บล็อกก็ได้ ถ้าบล็อกปุ๊บก็จับนอนครับ จากนั้นก็มีการวัดพลังกันว่าใครเหนือกว่านะครับถ้าพลังเท่ากันก็แตกคู่ ถ้าพลังฝั่งเราสูงกว่า ฝั่งเขาก็จะแตก แต่ในกรณีนี้พลัง 2,000 เท่ากันก็แตกคู่ครับ และนี่ครับก็คือการสอนเล่นการ์ดดิจิมอนนะครับ ต้องบอกตรงๆครับว่าเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าทำไมผมเล่นการ์ดภาษาญี่ปุ่น แน่นอนครับว่านี่คือหนึ่งสิ่งที่คนเข้ามาเล่นการ์ดดิจิมอนต้องเจอครับ ก็คือเรื่องของกำแพงภาษา ต้องบอกตรงๆครับว่าเราเล่นการ์ดภาษาญี่ปุ่นกัน ไม่มีภาษาอังกฤษ ไม่มีภาษาไทย แล้วที่สำคัญครับ ผมเองก็อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก ผมอยากจะแชร์ว่าผมเล่นการ์ดดิจิมอนมาทั้งหมด 2 ปีนะครับ ตอนนี้การ์ดมัน 3 ปีแล้วนะครับ ผมก็จำล้วนๆเลยจำจากภาพการ์ดนะครับ แต่ทำไมผมถึงรู้ความสามารถของการ์ดเหล่านั้น ซึ่งจริงๆเนี่ยพอการ์ดใบนั้นออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็มีการแปลภาษาอังกฤษให้ทันทีเลยนะครับ ก็จะมี community ของฝั่งของฝรั่ง แล้วก็จะมีฝั่งของคนไทยด้วย ซึ่งเป็น community การ์ดดิจิมอนนะครับเขาจะแปลภาษาไทยให้ ซึ่งเราก็จะมาอ่านกัน แล้วก็มา discuss กันว่าไอ้การ์ดใบนี้อะไรๆอย่างนี้นะครับแน่นอนครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้เกี่ยวกับการ์ดภาษาไทยของการ์ดดิจิมอนนะครับ ก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับ มีแปลทุกชุดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นการ์ดให้ถูกต้องหรือมีคำถามอะไร มีกลุ่ม Q&A ให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ใต้คลิปนี้นะครับ มีลิงก์ให้นะครับ เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ community นี้ครับจะมาให้คำตอบเพื่อนๆอย่างถูกต้องครับ จากประสบการณ์นะครับที่ผมเห็นเนี่ยเราชอบตัวไหนเล่นตัวนั้นครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปถามในกลุ่ม community ว่าเอ้ยการ์ดใบไหน deck ไหน เก่งหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับเขาจะตอบในทำนองเดียวกันว่าลองเล่นการ์ดที่ชอบก่อนนะครับ เพราะว่าการ์ดดิจิมอนเนี่ยเป็นหนึ่งในการ์ดที่ยังไงดีอะคือหัวข้างบนอะมันจะเป็นตัวที่เราชอบได้ แต่โครงข้างล่างอะมันสามารถปรับเปลี่ยนได้หรือเป็นโครงที่เฉพาะก็มีเหมือนกันนะครับ Adventure อย่างเงี้ยเด็กที่ถูกเลือกทั้ง 8 คนเล่นได้หมดเลยนะครับแต่จะเก่งมากเก่งน้อยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าการ์ดนี้ครับก็ไม่ต่างกับการ์ดอื่น <laughs> ที่เป็นภาษาญี่ปุ่น เพราะว่ามันก็ต้องใช้ความจำความเคยชินเล่นมาในระดับหนึ่งนะครับความชอบหรือ passion ก็ส่วนหนึ่งด้วย มันดูเหมือนยากครับแต่ไม่ยากครับที่จะเข้าใจ ถ้าให้แนะนำจริงๆนะครับคือเราต้องจำการ์ดของตัวเองให้ได้ก่อนว่าการ์ดตัวเองเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้าง หากเพื่อนๆไม่มั่นใจครับในการจำภาษาหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผม เริ่มต้นจากการเล่น Simulator ก่อนนะครับถึงมันจะไม่ถูกต้องก็ตามแต่ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันละลายง่ายมากนะครับเพราะว่าต่อให้เราไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นนะครับผมไม่รู้นะครับแต่ว่าภาษาอังกฤษก็ได้อยู่แล้วนะครับก็ลองเล่นจากการ์ดเหล่านั้นดูนะครับก็จะมีให้แต่ว่าคลิปนี้ผมจะไปแปะคลิปหน้านะครับถ้าเกิดใครสนใจเล่นการ์ดดิจิมอนก็ไปตามดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของ การ์ดแต่ละสีมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีความสามารถอะไรบ้างนะครับรันเอฟเฟกต์ยังไงเอาเท่าที่คิดว่าเป็นไปได้นะครับจะทำอีกคลิปหนึ่งให้ส่วนการ์ดจริงๆเนี่ยซื้อได้ที่ไหนพูดตรงๆครับว่ามีทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านการ์ดหรือจะเป็นร้านออนไลน์ครับส่วนรายชื่อร้านเนี่ยผมก็แนะนำครับให้ดูที่ใต้คลิปนี้มีทุกร้านดูบริเวณว่าบ้านเรานั้นมีร้านการ์ดที่ขายดิจิมอนหรือเปล่านะครับซึ่ง Discord เองเนี่ยก็มีกลุ่มที่เล่นการ์ดดิจิมอนก็คือ Digi Circle นะครับก็ไปลองดูกันได้ไปเข้าดูนะครับผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันอีกลิงก์หนึ่งนะครับและนี่ครับคือทั้งหมดที่ผมอยากจะบอกครับในคลิปนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามาอยากลองเล่นนะครับถ้าอยากลองเล่นอยากรู้อะไรมากกว่านี้ไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปหนึ่งผมน่าจะลวกๆแล้วนะครับคลิปนี้อาจจะทำมาดีหน่อยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวันนี้ครับก็ขอจากลาแต่เพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ